สวัสดีค่ะ ช่องครูอาร์มี่ Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของคุณภาพชีวิต ในประเทศอิสราเอล การที่เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีมันก็มาจากการที่เขาทำงาน แล้วเขาเสียภาษี แล้วตอนท้ายๆสุด ตอนที่เขาเกษียณงานไปแล้วเนี่ย เขาก็จะได้เงินในส่วนนี้กลับมาคืนนะคะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครชอบเรื่องประเภทนี้สาระแบบนี้ หรือการที่จะมาอยู่ในประเทศอิสราเอลและอยากรู้ข้อมูลบางอย่างเบื้องต้น ก็สามารถกดติดตามกันได้ หรือไม่ก็กดกระดิ่งเพื่อเตือนนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าเอ๊ะทำไมคุณภาพชีวิตของในประเทศอิสราเอลทั้งที่เป็นประเทศที่มีสงครามอยู่ตลอดเวลาทำไมการใช้ชีวิตหรือว่าเงินของเขาเนี่ยรายได้หรือว่าค่าแรงของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะ สิ่งที่ชอบมากๆในประเทศอิสราเอลก็คือหนึ่ง เขาไม่ได้ดูหน้าคุณเวลาคุณจะไปทำงาน ว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องหน้าตาสวย ผู้หญิงคนนี้จะต้องวัยอยู่25 26ถึงจะสมัครทำงาน คนต่างประเทศนะคะไม่ใช่แค่ประเทศอิสราเอลเขาไม่ได้ดูตรงนี้ เพราะว่า บางคนเนี่ยเขาเริ่มทำงานอย่างเด็กบางคนนะคะ ก่อนที่จะไปเป็นทหารเขาก็สามารถที่จะไปหารายได้ได้ โดยที่ว่าไปทำงานตามร้านทำงานตามเสิร์ฟอาหาร เพื่อให้มีรายได้เขาจะมีเงินเก็บของเขาเพื่อตัวเขาเองไปเที่ยวได้ โดยที่เขาไม่ต้องขอคุณพ่อคุณแม่ หรืออีกมุมนึง คนที่ทำงานตั้งแต่วัย 20 กว่าๆพอเขาทำงาน ทุกบาททุกสตางค์ของเขาเขาเสียภาษีครบ และอีกจุดหนึ่งที่มองเห็นนะคะ ในต่างประเทศรวมทั้งประเทศอิสราเอลด้วยวัย 40 50 60 คุณยังเห็นเขาทำงานอยู่เลย ไม่เหมือนบ้านเรา ถ้าวัย 40 กว่า ถ้าไม่ได้ทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่ ๆ ก็หมดหวัง หรือไม่ก็ไม่ได้ทำงานธุรกิจของตัวเอง โอกาสยากที่จะได้ทำงานในบริษัททำงานในบ้านเราเนี่ยเขาจะเลือกคุณจบใหม่ เพราะว่าคุณจบใหม่ไฟแรงไม่มีพันธะไม่มีภาระ มีลูกมีเต้าจะต้องกลับไปเลี้ยง แล้วคุณก็สามารถทำงานเต็มที่ได้ คนต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าเออฉันทำงานแล้วฉันไม่เสียภาษี มันไม่มี มันไม่เกิดขึ้นในจุดตรงนี้ คุณเสียภาษีไปอ่ะ สิ่งที่คุณได้อ่ะมันก็ได้กลับมาคืนอยู่แล้ว กับสิ่งที่คุณเสีย คุณไม่ได้เสียไปเฉยๆ แต่คุณจะมาได้ตอนไหน คุณจะมาได้ตอนที่คุณเกษียณแล้ว คุณก็จะมีเงินตรงนี้ เพื่อที่จะมาดูแลเราตอนที่เราทำงานแต่บางคนเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ชีวิตของเขานะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาเกษียณแล้ว แต่เขาก็ยังหางาน ที่ทำไม่จำเป็นจะต้องทำทั้งวันอาจจะ4หรือ5ชั่วโมง คนที่อายุวัย 50-60 ขึ้นไป ตามร้านเครื่องสำอาง ตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ต หรือตามร้านค้าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศอิสราเอลคุณสามารถเห็นเลยว่าคนกลุ่มนี้กับวัยนี้เขายังออกมาทำงานอยู่เลย บางครั้งก็ทึ่งนะคะ ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆก็บอกเฮ้ยบ้านเราเนี่ยวัยขนาดนี้เขาคงไม่ทำงานอยู่แล้วคงไปเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านแต่ไม่ใช่ค่ะ ประเทศอิสราเอลเขาถือว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ถ้าฉันมีลูกลูกฉันมีหลาน หน้าที่ของฉันไม่ใช่เลี้ยงหลาน คุณเป็นแม่เขาก็จะบอกกับลูกเขาว่าในเมื่อคุณเป็นแม่แล้วคุณก็ต้องเลี้ยงลูกของคุณได้ทำไมจะต้องมาให้ฉันเลี้ยงอ่ะโอเคอาทิตย์ละครั้งพามาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งมันหรือฝากบ้างเป็นบางครั้งบางคราวเพราะว่า เขายังต้องมีสังคมของเขาอยู่ ถึงแม้ว่าเขาวัยเกษียณอายุแล้วเขาก็ยังมีเพื่อนฝูงที่เขาจะไปเที่ยวที่นู่นเขาจะไปเที่ยวที่นี่เขาก็อยากจะใช้เงินเพราะว่าตอนที่เขาทำงานเขาไม่ได้มีโอกาสได้เที่ยวเยอะเขาก็จะต้องใช้ชีวิตตอนตรงเนี้ยไปเที่ยวต่างประเทศ มีบางคนนะไปปีละ 2-3 ครั้งเขาก็ใช้เงินเกษียณของเขาเขามีญาติของพี่อามี่นี่แหละ เขาเป็นคนที่เหมือนนั่งวีลแชร์แต่เขาทำงานนะคะนั่งวีลแชร์แต่เขามีรายได้ผัวเมียคู่เนี้ย เขาทำงานอีกคนหนึ่งทำงานเป็นเคยทำงานอยู่ที่แบงก์เกษียณแล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นคล้ายๆเหมือนพวก engineer ทั้งที่เขาอ่ะมีอวัยวะที่ไม่สมบูรณ์แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะอยู่บ้านเพื่อที่จะได้เงินจากรัฐบาลมาเลี้ยงเขาก็ออกไปทำงานพอเขาเกษียณงานมาแล้วอ่ะสองคนนะคะสองคนอ่ะอีกคนหนึ่งจะได้ประมาณ 25,000 อีกคนหนึ่งจะได้ประมาณ 24,000 รวมไปแล้วประมาณ 50,000 50,000อ่ะตีไปเลยนะบ้านเราอ่ะจากเงินที่เขา เกษียณอ่ะ50,000ตีไปแล้วนะตีแบบเลข00นะบ้านเราเกือบได้500,000บ้านเขาก็มี รถเขาก็มีเงิน500,000ใช้กันสองผัวเมียไม่ได้เกี่ยวกับลูกเพราะลูกๆเขาก็โตกันไปหมดแล้วเนี่ย สบายไหมล่ะเพราะว่าอะไรถ้าเกิดคุณน่ะคิดว่าคุณพิการแล้วคุณจะนั่งนั่งนั่งนอนนอนกินเงินรัฐบาลอยู่มันไม่พอกินแต่เขาเองก็ถือว่าเขาไม่ได้ขนาดจะต้องแบบนั่งนั่งนอนนอนแต่เขายังมีโอกาสที่เขายังทำอะไรได้นั่งสร้างโปรเจกต์ได้ทำอะไรได้เนี่ยเขาก็ทำเพื่ออย่างน้อยในวันอนาคตของเขาวันที่เกษียณของเขาก็ยังมีเงินพอเพราะตัวเขาเองอะสภาพร่างกายของเขาไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาก็จะต้องแบบเข็นรถไปแต่ส่วนสมองเขาไม่ได้พิการเขาก็ยังใช้สมองเขาทำงานได้โดยที่ไม่ได้นั่งนั่งนอนนอนนะคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่คนอิสราเอลเนี่ยเขาปฏิบัติตัวเขาเองอ่ะเขาไม่เคยยอมแพ้อะไร ไม่เคยยอมแพ้อะไรถ้าเขาสามารถที่เอาตัวของเขาน่ะไปทำอะไรเพื่อแลกอะไรได้มาได้นะบอกได้เลยว่าเขาทำหลายๆคนชอบคิดว่าทำไมคนอิสราเอลอ่ะเป็นประเทศที่ร่ำรวยเพราะเขาไม่ขี้เกียจเขาจะทำจนกว่าบางคนนะคะ ทำจนวันสุดท้ายในการสิ้นลมหายใจมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะก็คืออยากจะเล่า นักข่าวที่อ่านข่าวในทีวีในประเทศอิสราเอล มีอยู่ช่วงหนึ่งก็เห็นเขาหายเงียบไปสักพักหนึ่งแล้วเขากลับมา กลายเป็นว่าเขาเป็นเหมือนโรคสโตรกเหมือนพูดติดติดอ่างทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเราก็เห็นเขามาอ่านข่าวก็เลยเอ๊ะทำไมเขาหายไปแล้วก็กลับมาแล้วทำไมเขาอ่านข่าวตะกุกตะกักรู้ไหมว่าอะไร คนที่ช่องให้เขามาอ่านข่าวเพราะว่าหนึ่ง เวลาเขาถึงจะอ่านข่าวตะกุกตะกักเพราะว่าเขาจะเหมือนกรณีเหมือนติดอ่างเมื่อก่อนเขาไม่เป็น แต่ที่เขามาอ่านตรงนั้นเพราะว่าเขาเองเขาขอว่าให้ฉันทำงานในจุดตรงนี้ได้ไหมฉันมา report ข่าวได้ไหมเพราะว่าเวลาคนที่อ่านข่าวตะกุกตะกักหรือการพูดตะกุกตะกักเนี่ยถ้าเขาไม่พูดเลยอ่ะเขาอาจจะเป็นใบ้ไปเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดเขายังได้พูดอยู่อย่างน้อยวันละชั่วโมง2ชั่วโมงเป็นการสนุกและเหมือนเขารักงานนี้มาก ช่องนะคะบริษัทก็ยังให้เขากลับมาทำงานเหมือนคนปกติคนที่ดูข่าวเขาก็ไม่ได้รังเกียจอะไรว่าไอ้คนนี้น่ะตะกุกตะกักยังมาทำงานอีกเขาไม่ดูถูกกันเลยเขาคิดว่าคนนี้เคยคนที่มีคุณภาพการทำงานดีที่สุดแต่ตอนนี้เขาป่วยเขาก็ขอทำงานจนวินาทีสุดท้ายของเขาอ่ะเขาก็ยังทำงานอยู่ทุกวันนี้บางคนนะคะได้รับอุบัติเหตุจากระเบิด แล้วก็มือไม้เนี่ยอาจจะโดนไหม้ไปแล้วก็มีแขนอยู่ 2-3 นิ้วอะไรประมาณนี้ก็ยังเป็นคนมาอ่านข่าวได้เขาไม่ได้ดูถูกเขาไม่ได้มองคนตรงนั้นเขามองคนที่ว่าคุณมีความสามารถคุณเก่งพอคุณทำได้ไหม ในจุดตรงนี้แหละค่ะที่คนอิสราเอลมีแล้วหลายๆประเทศไม่มี เพราะเขาไม่เคยยอมแพ้ในชะตากรรมของชีวิตของเขา ชีวิตของเขาเจอหลายๆอย่างหนักกว่านั้น พอจุดจุดหนึ่ง ที่เขาจะพักผ่อนเขาจะพักผ่อนตัวเขาเองเขาไม่ทำงานเขาไม่ต้องทำงาน ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เหนื่อยเขาก็ยังมีเงินใช้สอยได้สบายๆนะคะ อยากจะพูดนิดหนึ่งไม่ใช่ว่ามาอวยในประเทศอิสราเอลแต่เห็นกับตาด้วยตัวเองเลยว่า การเขาปฏิบัติต่อคนของเขาแล้วคนของเขาไม่เคยมีอะไร ไม่เคยยอมแพ้ในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนบางคน แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ชะตาชีวิตของเขา สุดท้ายนี้ก็อยากจะพูดนะคะว่าคนเราอย่ายอมแพ้ในสิ่งที่เรายังไม่ได้เริ่มต้น ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ ถ้าเราคิดว่าเราแพ้ เราแพ้ตั้งแต่เรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะคะ ขอให้กำลังใจทุกคนนะคะ เรียนรู้แล้วก็เอาไปปฏิบัติกับตัวเราเอง ว่าในเมื่อบุคคลคนนี้เขาทำได้ทำไมตัวเราทำไม่ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย